กราบสวัสดีคนดูชาวไทยกันทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tiwwy Channel อีกเช่นเคยนะ มาครับเกมนี้ก็เป็นเกม เกมหนึ่งที่ค่อนข้างเล่นเล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ก็เล่นยากนะ <laughs> อะไรวะ ก็เพิ่ง re-rank มาหมาดๆเลยนะครับผม ก็ตาแรกของวันนะครับวันนี้ เรามาเล่น Tulen กันนะครับผม เป็น Tulen ฟาร์มนะ ตอนแรกเราก็มา blue buff เลยนะครับผม เหมือน patch ใหม่นี้นะครับ ก็จะมีการปรับ buff ทูเลนนะครับผม เป็น skill หนึ่งนะครับ ก็พุ่งไวขึ้นนะ นี่ครับ ตอนใช้ skill หนึ่งนะครับ ก็จะพุ่งไวขึ้นนิดนึงนะครับผม ก็ ก็ผมก็ว่าดีนะ เล่นเล่นง่ายมากทูเลน โอเคครับ แล้วเพื่อนเราโดน first blood อย่างนี้นะครับผม เรียกได้ว่าเปิดเกมมานะครับ ก็ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะ <laughs> แล้วก็มารับกลางนะครับ เออ ตอนนี้เราเจอ เอนโซโรมนะครับ แล้วก็นาคอสป่าด้วยนะ ผมเลยหยิบทูเลนมานะครับผม ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ยังไง late game นะครับ เราก็ไหวอยู่แล้วนะ ผมเลือกที่จะจบล่างนะครับผม wave นี้แล้วก็รับฟรีๆเลยนะครับทุกคน รวยนะครับผม เกมนี้ หาเงินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นบนกับเพื่อนนะครับ เพื่อจะได้คิว หรือว่าเราจะเอา dark ดีวะ dark เกิดด้วย เอา dark ดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปนะครับ จังหวะนี้สกัดมาด้วยนะทุกคน โอเคผมได้นะครับ อุ้ยโดน stun ไม่น่ารอดนะทุกคน สกัดต้นเกมแรงมากนะครับ เรียบร้อยมีคนแมดิโป้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ตัดมาตอนเกิดกันเลยนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ทูเรน ไม่มีอะไรมากครับเกมนี้ อีกอย่างเงินเราตามเนี่ยนะ <laughs> เล่นยากอยู่นะครับเกมนี้ ตอนนี้ผมเล่นอยู่ผมก็ใจเสียอยู่นะ <laughs> กลัวว่าจะแพ้นะครับ เพราะว่าเกมเราตาม รู้จักสกอร์ก็ดูนะครับแบบ ห้าศูนย์ เลยนะทุกคน หกศูนย์ แล้ว อ่ะเรียบร้อยนะครับ เอนโซโดน shutdown นะครับ จากลิเลียนาถือว่าได้อยู่นะ เรียบร้อยลิเลียนาโดนเก็บไป จังหวะนี้ผมเลือกที่จะไปเล่นบนนะครับผม ก็เลยไม่ได้ช่วยริปโป้นะ ว่าจะมาเอากลางนี่แหละ นี่ครับผมปิดซาต้าครับ จังหวะนี้น่าจะไม่รอดนะครับ โดนลุม เรียบร้อย โอเคครับ มาเราไปรับกลางช่วยเพื่อนนะครับผม จังหวะนี้ฉีดตีไปไม่ตายนะครับผม เพื่อนเขารับได้นะ อุ๊ย โดนทอนสกัดอีก อุ๊ย ในป้อมเลยเหรอ ไม่รอด โห skill เพิ่งมานะครับ หิวไปหน่อยนะเมื่อกี้นะสกัดนะ <laughs> ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทุกคนเปิดเกมมา ก็ อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ โอ้ย ซาต้า อุ้ย มีแข็ง เอ้า <laughs> โอเค สวยนะครับ สวย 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 นาคอสจังหวะนี้ ไม่ได้นะครับ เวฟกลาง อุ้ย สแต็กไม่ขึ้นนะครับ มาครับ เราไปเล่นบนกันนะครับ เจอสกัดนะตอนนี้ โอ้ย แรงมาก ทันเดอร์เบิร์ดไป เรียบร้อยครับผม เราเจ็บหนักมากเลยนะจังหวะนี้ <laughs> เฮ้ย ดูเหมือนเพื่อนจะถ่ายมานะ แต่เราไม่มีเลือดเล่นนะครับเพื่อน โอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็น <laughs> เอาฟ้าตัวนี้ก่อนนี่ครับ เรียบร้อย ริโป้นี่ครับ ไปเก็บนาคอสมาได้ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนนะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ตายนะครับผม <laughs> มังกรตอนนี้ตัวนี้ก็น่าจะเป็นของเรานะ โอเค ได้มังกรแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปเคลียร์บนกันเลยนะครับ ก็ของเริ่มมีแล้วนะทุกคน เอาเลยครับ ตอนนี้ขอตัวกลับวาร์ปกลับบ้านก่อนนะ <laughs> เติมเรื่องกันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็แรงในระดับหนึ่งแล้วนะ ก็พอจะสู้ตัวตัวต่อตัวกับใครได้อยู่ เอาง่ายๆก็ถือว่าไม่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าของเรามีนั่นเองนะครับ เอาแล้วจังหวะนี้ <laughs> จันติใส่ทอนเนี่ยครับผมจะไปติดเลดบัฟก่อน สวยนะครับ เพื่อนเราเก็บงานไปได้ แล้วจังหวะนี้ยังไง สกัด โอ้โห แรงมากนะครับทุกคน โอ้โห สแต็กไม่มีนะครับ Thunderbird ไปตรงนี้ เรียบร้อยครับผม เกือบไม่ได้นะ สุดยอดมากเลย <laughs> ก็เราเริ่มแรงแล้วนะทุกคน ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฟาร์มกันไปก่อนนะทุกคน โอ้เพื่อนเราสวยมากเลยนะครับ ก็แพทนี้ทูเลนปรับใหม่นะครับ ก็ผมว่าค่อนข้างเล่นแบบได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ไปลองเล่นกันได้นะ นาคอสเลือดเหลือนิดเดียว Thunderbird ไป เรียบร้อยตาย ได้ไหลไหมจังหวะนี้ ยิงมีอีกดอกครับผม โอ้โห เจ็บหนัก เจ็บหนัก เฮ้ย สกัดมา โอ้โห ต่อยทีพันเจ็ด เหลือจะเชื่อ ยังไงครับ จะเล่นต่อหรือเปล่า ไม่น่าเล่นต่อนะครับผม เพราะผมเลือดก็น้อยแล้ว ถอยมาลิเลีย สวย โห แรงมากทุกคน ต่อยทีพันเจ็ดฮัลโหล แต่เราก็แรงพอๆกันนะครับทุกคน สายฟ้าเราช็อตแรงมาก ไม่มีอะไรครับ แรกๆก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ เหมือนเพื่อนจะเอา dark กันหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนดีกว่านะครับ dark ตัวนี้น่าจะเป็นของเรานะครับ สวย โอเค เอาไฟตรงกลาง จังหวะนี้ยังไงครับ โอ้โห โอ้โห ผมโดนอะไรเข้าไปวะ โห อะไรครับเนี่ย โคตรแรง เรียบร้อยทีม เริ่มตายทีละคนสองคน สามคนแล้ว โอ้ เรียบร้อย เทนตาย เหลือผมคนเดียวนะ ฮัลโหล เกินไปวัยรุ่น นี่มันอะไรครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะทุกคน เพราะว่า เพราะว่าเวฟเราสูงนะครับผม ก็ข้อดีของการทำเวฟนะครับ ก็ถ้าเกิดเราตายยกทีมอย่างเงี้ย แล้วเวฟเราสูงอ่ะ มันจะคนอื่นจะจบ จบบ้านเราไม่ได้นะ ฝั่งตรงข้ามอ่ะ เออ ก็พยายามนะครับ ดันเวฟให้สูงหน่อยนะครับผมทุกคน ให้เลยแบบแม่น้ำอ่ะ เออ เวลาเราตายยกทีมอย่างเงี้ย เขาจะได้ดัน เขาจะได้ดันบ้านไม่ได้นะ โอเคครับจังหวะนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะทุกคน เพราะว่าเราก็มาดันเวฟสูงแล้ว เหมือนสกัดจะหลุดนะทุกคน ไปไกลจัดนะ ครับเกมนี้ก็ ลากมังกรมาก่อนนะครับ อ่าขยันฟาร์มหน่อยนะทุกคน เก็บให้หมดนะครับ ดูเหมือนนาคอสจะไปถลุงป้อมล่างแล้วนะ โดนไมโอยิงไปเกือบตายนะครับ อ่าเรียบร้อย นาคอสนะครับ โดนลิเลียนาเก็บไปนะครับ แล้วจังหวะนี้จะนัวไฟกันหรือเปล่าเลนบน นะครับ เอาสกัดก่อนนะครับผม Thunderbird ไปเรียบร้อยนะครับ ได้ไหลแน่นอนจังหวะนี้ เพื่อนบวกอยู่ตรงหน้านะครับ โอเค จังหวะนี้ โอ้ ตายนะครับ โอ้ สวย โอ้โห ช็อตแรงมากทุกคน สวยจัดนะครับ ช็อตสุดท้ายน่าจะจบเกมเลยนะครับผม ก็ขนาดต้นเกมเราแบบว่าเสีย เสียเยอะนะเนี่ย เราจังแบบว่าชนะ <laughs> เอาละครับ นาคอสจังหวะนี้ยังไง โอ้ ตายไปนะครับ เรียบร้อยชนะแล้วนะครับทุกคน โอ้โห นี่ขนาดเกมตามนะเนี่ย <chuckles>